สวัสดีครับ วันนี้แนะนำรถเข้าใหม่นะครับสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวอยู่นะครับ นั่นก็คือ Honda Step Wagon Spada นะครับรถปี 12 นะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ มาแบบงามๆเลยนะครับ หายากมากคันนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับ กระจังหน้า 3 ชั้นโครเมียมสวยๆนะครับ ไฟหน้านะครับ เงาแวบนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ ล้ออลลอยนะครับ ขอบ 17 จากโรงงาน ตัวนี้เป็นรถนำเข้าแท้ทั้งคันนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งสไลด์ออโต้ ส่วนด้านท้ายนะครับ จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED โคมใสๆนะครับ พร้อมกับสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่ 3 รถสวยมากนะครับ ถ้ามองหาอยู่รถครอบครัวนี่คันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในกันสำหรับภายในของ Spada คันนี้นะครับ ก็ตกแต่งสไตล์ two-tone นะครับ เป็น hard touch นะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัย 3 ก้านนะครับ หุ้มด้วยหนัง มาตรวัดเรืองแสงนะครับแอร์ออโต้แล้วสวิตช์สำหรับเปิดประตูด้านข้างก็สามารถที่จะเปิดได้ตรงข้างคนขับนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส มีจอหลังให้ด้วย แอร์แยก 3 จุดเลยสำหรับเบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับ เมื่อเราไม่ได้ใช้งานข้างหลังนี่จะราบเรียบแบบนี้เลย สามารถวางสัมภาระได้เยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราจะใช้งานนี่ใช้งานง่ายเลยครับ แค่นี้เองครับ เป็นเบาะหลังแถวที่ 3 นะครับ ซึ่งเอนได้เยอะนะครับ ปรับได้ขนาดนี้ใช้งานง่ายมากครับ ถ้าไม่ใช้เราก็พับลง แค่นี้เองนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวดูความพิเศษของแถวกลางกัน เดี๋ยวไปดูครับ ความพิเศษของเบาะแถวกลางนะครับ สามารถปรับได้ถึง 180 องศานะครับ ปรับได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเดินทางไกลเมื่อยล้านะครับ สามารถนอนได้ยาวเลย ห้องโดยสารคันนี้กว้างมาก และเดี๋ยวดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ และนี่คือความกว้างนะครับของสปาด้าคันนี้นะครับ เวลาเราพับเบาะแถวกลางไปนะครับ นอนได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่มความยาวมาให้อีก 50 มิลนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยอีก 45 มิลลิเมตรนะครับทำให้รถคันนี้กว้างนั่งสบาย พื้นของห้องโดยสารอยู่ในจุดต่ำทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก control รถได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์นะครับในรหัส R20A 2.0 ลิตร ให้แรงม้าอยู่ที่ 155 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น generation ที่ 4 ของ Spada นะครับ ออปชั่นค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถปี 12 รถคันนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปราคาให้ฟัง ออกห้างนะครับ ออกห้างตอนนั้น2ล้าน1นะครับ วันนี้เปิดราคาแบบแบ่งปันกันเลยนะครับ อยู่ที่ 599,000 บาทครับ